สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับนะวันนี้อยู่กับผมครับกับนนซ่าเกมเมอร์ทีวีตอนแรกผมตั้งชื่อ channel ว่าเป็นเอ่อ Britain Infinity ใช่ไหมตอนนี้ผมจะเปลี่ยนกลับเป็นนนซ่าแล้วนะครับนะคือพอเปลี่ยนกลับเนี่ยเหมือนได้ย้อนอดีตนะครับนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมจะมาอันนี้คือก็คือผมเนี่ยตั้งชื่อ channel ว่านนซ่าเกมเมอร์ทีวีและครั้งนี้ครับผมจะกลับมาทำช่องเหมือนเดิม คือตอนแรกที่ผมหายไปไม่ต้องงงครับเพราะว่าอะไร คือตอนนั้นเนี่ยเหมือนแบบท้อไง ตอนนั้นไม่ค่อยมียอด sub นะครับนะ คือแบบเริ่มท้อแล้วอะแบบ เริ่มแบบว่าตอนนั้นเหมือนแบบเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแบบ เริ่มแบบอันนี้ว่าเฮ้ย กูจะทำดีเปล่าวะ เอออะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนี้ผมก็ อายุเริ่มมากขึ้นแล้วนะครับนะ ก็คือ ตอนนี้ขึ้นมัธยมแล้วนะครับนะ เมื่อก่อนเป็นประถมใช่ป่ะ โอเค พอเพื่อนๆผมมันก็โตขึ้นมันก็เริ่มคิดกันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับนะ นะ โอเค อย่างไอยูโรเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยตอนนี้ความคิดก็เปลี่ยนไปนะครับนะ แต่ละคนเปลี่ยนไปกันหมดนะครับนะเมื่อโตขึ้น แต่ครั้งนี้ผมเริ่มคิดได้แล้ว แป๊บหนึ่ง แม่มจอดับ นะครับนะ คือเมื่อกี้จอดับโอเค ก็คิดได้แล้วนะครับนะว่าควรกลับมาทำต่อ เพราะว่าคนติดตามผมก็ยังติดตามอยู่นะครับนะ แล้วเขาไม่ยอมแบบ เอ่อ อะไรวะ อะไร ยกเลิกการติดตาม เออ ไม่ได้ยกเลิกการติดตาม เขาก็ติดตามมาเรื่อยๆ เหมือนแบบรอดูแล้วก็จะอัพให้นะครับนะคลิป โอเค